สวยจังเลยค่ะ สวยไหมคะเพื่อนๆ ดอกกล้วยไม้สวยๆค่ะ เห็นแล้วก็สดชื่นนะคะเพื่อน ดูสิคะ สวยงามน่ารักมากเลยค่ะ บรรยากาศดีมากเลยนะคะ อยู่กับดอกไม้สวยๆแบบนี้ค่ะ สดชื่นจังเลย เพื่อนๆรู้สึกเหมือนกันไหมคะ เวลาเราอยู่กับดอกไม้ ทำให้เราสดชื่นขึ้นมาเลยค่ะ ดอกไม้น่ารักน่ารักสวยๆนะคะ มีความสุขค่ะ ได้อยู่ใกล้ๆ ดูสิคะ สวยจังเลย พักผ่อนกับดอกไม้ก็สบายตาสบายใจนะคะ มองไปตรงไหนก็สวยสวยทั้งนั้นเลยค่ะ สวยทุกช่อทุกดอกเลยค่ะ ทำให้เรามีความสุขนะคะ เวลาได้เข้าไปอยู่ใกล้ๆกับดอกไม้ ได้ไปถ่ายรูป ถ่ายวิดีโอ เก็บเอามาฝากเพื่อนๆให้ได้ชมกันค่ะ มีความสุขทุกครั้งเลยค่ะ ที่ได้เห็นดอกไม้สวยๆค่ะ ทุกคนได้เห็นก็คงมีความสุขเหมือนกันนะคะ ดอกไม้ทำให้โลกเราสดชื่นขึ้นมากเลยค่ะ ถ้าขาดดอกไม้ไป โลกนี้ก็คงจะหมดความสวยไปเยอะเลยนะคะเพื่อนๆ มีความสุขกับดอกไม้กันค่ะ